<coughs> เอาล่ะครับผมกลับมาพบกับผมน่านอนเล่นเกมนะครับกับเกมนี้ชื่อว่า Half Sword นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะครับผมไปกันเลยละกันสำหรับไอ โยง
Seeking we are
นะครับผมไอโยงรอบ
for our people's sake.
นี้เราจะเป็นแบบว่าต่อให้เขาต่ออีกแล้วเอ้ยต่อให้เขาอีกแล้วนะครับผมมาพี่เล่นมีดเขาพี่เรียกว่าเริ่มแทงเก่งพี่ก็เล่นแทงไม่หยุดเนี่ยพอหลังจากแทงเก่งพี่เขาก็แทงไม่หยุดไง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 โอ้โหโอ้โห โอ้โหแทงไม่หยุดอ่ะแทงแบบว่า เอามีดแบบว่า เช็ดหัวนะครับผมแทงไม่หยุดจริงๆชายคนนี้นะครับผมเขายังแบบว่าเซต ฟันนี่แหละโอ้โหโหดจริงๆนะครับผมจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะซ้ายจะขวาแทงเข้าไปแทงเข้าไปแทงเข้าไปแทงซ้ายแทงขวาแทงซ้ายโอ้โหแทงไม่หยุดอ่ะ
Let us parley rather than perishing.
นะครับผม ไม่หยุดที่จะแทงจริงๆให้ตายเถอะมาตัวดูดิโอ้โหน้องเตี้ยว่ะเตี้ยว่ะน้องรอบนี้พี่มาสูงนะครับผมเอาว่ะกลัวกลัวด้วยความฟุบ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 แล้วต่อยเป็นด้วยไงไม่ใช่สูงอย่างเดียวคือต่อยเป็นด้วยนะ ต่อยเป็นต่อยเป็นต่อยเป็นต่อยซ้ายขวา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 เอาว่ะมาเพิ่มความมันเพิ่มความมันอีกเล็กน้อยนะครับเราจะปรับเขาเรียกว่า รับ damage แบบว่า พอๆกันอะพอๆกันอะพอๆกันอะนี่ พอๆกันอะ คือแบบต่างคนต่างถึกอะมา เงี้ย เอาอะโยกหน้าซ้ายขวาโยกหน้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าวงในซ้ายขวาซ้ายขวาปุ๊บปั๊บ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 มามึงกับกูใครจะถือก่อนกันใครจะอึดก่อนกันใครจะอึดกว่ากันมาซ้ายขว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 าซ้ายเอาอู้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 นายกหน้าซ้ายหน้าแข็งอะแข็งเหรอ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 เอาดิเอาดิเอาดิเข้ามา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  สับหน้าสับหน้าสับหน้าอย่างเดียวสับหน้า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 โอ้ยซ้ำมีซ้ำมีซ้ำนะครับผมเล่นใบหน้าอย่างเดียวมาใบหน้าใบหน้าใบหน้ามันแม่นใบหน้ามันแม่น มวยเขาเรียกว่ามวยถูกรุ่น ใบหน้าใบหน้ามันแม่น
เกมออนไลน์ไหมคะ
หลบก่อนหลบก่อนมา เฮ้ยจุ๊บ ไปเข้าหน้าเข้าหน้าแม่นแม่นเข้าหน้าแม่นแม่นเข้าหน้าแม่นแม่นเข้าหน้าแม่น เข้าวงในเข้าวงในเอาเลยเข้าวงในเข้าวงในเข้าวงในจับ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 สักฮุกวงในจับจับจับต่อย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 ฮุกวงในฮุกวงในซ้ายขวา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 จับกระแทกกระแทกอะ turnbuckle เตะต่อยต่อยด้วยเตะด้วยต่อยด้วยโอ้โหมันมากครับ ต่างคนต่างแบบว่าฮุกวงในเอาดิ หลบก่อนเหนื่อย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 ตีนี่โอ้โหโอ้โหเข้าหน้าแล้ว
ทำไมวันนี้มันตายยาก
คือถึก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 อะถึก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 อะ ผมปรับให้มันอึดไงผมปรับให้มันอึดไง ถึกอะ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 ถึกถึกถึกอะถึกอะถึกอะถึกถึกนักอะถึกอะถึกถึกนักอะถึกนะโอ๊ยปรับธรรมดาเดี๋ยวไม่ไหวแล้วเหนื่อย คนเล่นเมื่อยมือนะครับปรับไประดับเดิมระดับเดิมระดับเดิมนะครับผม มาเอาเลยโอ้โหขนาดปรับระดับเดิมแล้วเนี่ยมือกูเนี่ยมา เอาดิเอาดิเอาดิช้ำในช้ำหนองช้ำนอกช้ำในเอาดิมีโยกละมีโยกละ เฮ้ย ต่อยสามหมัดล่วงไปไงสามหมัดล่วงนะครับผมโอ้ไปกันต่อ ช้ำคือเรา
ช้ำคือเรา
มาเข้ามารอบนี้อุ้ยมีหมวกกันน็อกใส่หมวกกันน็อกกันเลยใส่หมวกกันน็อกกันเลยเฮ้ยปั๊บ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 หมัดรวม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 ปั๊บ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 โอ้โห เป็นไงเป็นไงเป็นไง ว่าไงว่าไงสู้เปล่าสู้เปล่า อะไรอะไรอะไรจะเล่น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 อะไร จะเล่นอะไร จะเล่นอะไรโอ้เหนื่อยวะตัวเหนื่อยวันหนึ่งพี่เหนื่อยพี่เหนื่อยพี่เหนื่อย ไปกันต่อ ต่อให้ต่อให้ไปลุยต่อให้ต่อให้ <coughs> ต่อให้ทุกอย่างอะตอนเนี้ย มาสู้ตัวสักสองตรานะครับสองตามา อาวุธเหรอใช้อาวุธเหรอ ชุกวงในอย่างเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มล้มล้มโอ้ยหัวเขาศอกแตก โอ้ยโอ้ยอย่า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  ยิงจมูกยิงจมูกเตะเตะ เฮ้ย ยับหลบ ต่อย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 หมอหมอโดนตีคอหลับมือหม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 อ โอ้ยไปกันต่อมารอบนี้เล่นอะไรอีกเล่นเคียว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 ต้องต่อยก่อนต้องต่อยก่อนต้องชิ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 งต่อยก่อนชิงต่อยชิงต่อยก่อนชิงต่อยก่อนชิงต่อยก่อนไปกันต่อไปกันต่อ อ้าวเมื่อกี้ยอมแพ้เหรอกดยอมแพ้ทำไมวะเนี่ยโอ้โหกูเลยเชื่อตัวเองเลยมีดเหรอเรามีมีดเหรอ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  ชิงต่อยก่อนชิงโอ้ยโอ้ยมีดบาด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 เล่นมีดเหรอเล่นมีดเหรอมึงเอาหมวกมามึงเล่นมีดกูเล่นหมวกเอาดิเอาดิ จับแล้วก็ต่อยสายดารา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  สายดาราสายดาราสายดารามีดเหรอมึงเล่นมีดเหรอ นี่ลากมาลากมา เอามีดมานี่เอามีดมานี่เล่นมีดใช่ไหม เล่น เล่นเล่นมีดใช่ไหมเล่นมีดใช่ไหม หนึ่งทีสองทีสามที
ซ้ายเทวดาขวาซาตาน
สี่ที ห้าทีหกทีเจ็ดทีแปดทีมานี่งัดทิ้งโอเคไปนะครับผมนรกตอนนี้ก็ได้ลูกค้านะครับผมไปกันต่อนะครับ มาใช้อะไรอะจอบเหรอจอบเหรอจอบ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 เหรอจอบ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 เหรอจอบเหรอจอบเหรอล่วงไปแล้วนะครับผมหมัดหนักจัดนะครับผมไปกันต่อ ไอ้เคียวเหรอเคียวเหรอมาเคียวโอ้โหเราสูงเท่ากันเลยนะเคียว ต่อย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 จับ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 ต่อยต่อยต่อยตับจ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 ับเคียวอย่าเล่นเคียวอย่าเล่นเคียวไอเอาเคียวไปเกี่ยวหญ้าเหรอเคียวไปเกี่ยวหญ้าเหรอ ต่อยต่อยต่อยเคียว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 เคียวหลุดเคียวหลุดอย่าควักเคียวเล็กอย่าควักเคียวเล็กอย่าควักเคียวเล็กเคียวเล็กมันคมอย่าเคียวอย่าเฮ้ยเกือบหลังแหวนเกือบหลังแหวนดูดินี่เนี่ยตบ ตบตบหลังแหวนนี่ตบหลังแหวนไงเกือบไปแล้วเกือบโดนหลังแหวนไปแล้ว นะครับผม
Thine I the kin.
<laughs> ซ้ายเทวดาขวาซาตาน เจอไอ้บอสเวล3นี่เราอ่อนไม่ได้นะครับผมเพราะอย่างนั้นเราต้องเอาจริงกับมันนะครับผมไอ้บอสดำ3เนี่ยมันต้องเจอนี่ อาวุธจากนรกนะครับผมอาวุธจากนรกนะครับผมหอกแหลมแต่งทุกวันทุกวัน ใครที่ปีนต้นงิ้วนะครับผมนี่แน่ไอ้พวกผิดลูกผิดเมียนี่ระดับราชานรกมาเองนะครับผมมาสิงสู้นะครับผมมาสิงสู้ ไปกันต่อโอ้โหมา แทง แทงโอ้แทงไม่โดนต้องกะดีๆนะครับผมแทงเข้าไปกลางหลังเรียบร้อยโดนกระดูกสันหลัง เรดาร์ไม่พังด้วยแทงเข้าไปโดนมือว่าไงล่วงไปแล้วเรดาร์พังเรดาร์พังนะครับผมเรดาร์พังระบบปฏิบัติการแล้วล่มแทงแทงแทง แทง แทงเข้าไปที่ขาหรือเปล่าไม่โดนอีกแล้ว แทงเข้าไปมันไม่โดนอะไรสักอย่างแทงเข้าไป แทงเข้าไปเอ้ยมันปัดได้แทงเข้าไปที่ไข่เรียบร้อยไข่ขวาเฮ้ยเอ้ยจะปุ๊บปัดเราก็ปัดได้ปัดได้เหมือนกันปัดได้ปัดได้ว่าไงปัดว่าปุ๊บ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 ปัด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 ฟึบแล้วก็แทงเอ้านี่อ๋อมีตีตูดมีตีตูดตบหน้าตบหน้าแทงแทงหัวไหล่ขวาปัดได้โอ้โห ดู ดูดูเป็นการแทงขาแล้วก็แบบว่างัดนะครับผมโอ้โหแล้วก็เตรียมเข่าลอยนะครับผมเตรียมเข่าลอยนะครับผมไม่ธรรมดาจริงโอ้โห เดี๋ยวเตรียมเข่าลอยครับเข่าลอยเข่าลอยเรียบร้อยเรียบร้อย เข่าลอยอีกทีเข่าลอยอีกทีเข่าลอยอีกทีเรียบร้อยนะครับผมดึงหัวดึงหัวเวียงเวียงหัวตัวเราใหญ่ได้เปรียบโอ้โห หมอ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 ตามหมอให้เขาทีนะครับผมตามหมอให้เขาทีนะครับผมนี่ทุรนทุรายไปนะครับผม มาจบเกมไว้เถอะ จบเกมไว้เถอะจบเกมไว้ต้องไปเจอบอสแล้วต้องไปเจอบอสแล้วนะครับลูกกระจอกหลบไปนะครับผมระดับพี่แล้วน้อง ไปบอสมา บอสบอสเหรอ บอสเหรอบอสเหรอ บอสเหรอ บอสโอ้ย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 หมอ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 เลือดเลือดหมอเลือดเลือดโอ้โหกูตกนรกอีกแล้วดาบมึงก็ยาวเหลือเกินให้ตายเถอะซาร่าชนิดน้ำสำหรับเหล็กมายังซาร่ามายัง โอเคสลาวุธนะครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยมิลินสลาวุธ ไอ้เสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กเหมือนลงบั๊กนะครับผมเหมือนลงศพบั๊กนะครับผมไหนดูซิอาวุธที่ได้นะครับผมก็คือค้อนนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมไอ้เคียวอ่ะมันไม่ธรรมดานะครับผมฉะนั้นเอาแค่ตะเกียงไปก็ตบไอ้เคียวล่วงแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแต่เราอย่าประมาทไอ้ลูกกระจอกนะครับไอ้ลูกกระจอกที่ถือของมีคมนะครับไอ้พวกนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับผมต้องแบบว่าหวาดระแวงมองซ้ายมองขวาด้วยนะครับวิ่งไปโอ้โหฮันแน่นี่ไงอะไรว่าแล้วไอ้ลูกกระจอกที่ถือของมีคมมึงนี่หวดหวดหวดมาทุกไม่ต้องมายอมไม่ต้องมายอมไม่ต้องมายอมเลยมึงมาสร้างบาดแผลไว้สร้างบาดแผลไว้สร้างบาดแผลไว้แล้วก็มายอมมายอมเหรอ
ดาบมันยาวจัด
มา สร้างบาดแผลไว้มายอมเหรอโอ้โหดูดิ มันสร้างบาดแผลอะไรไว้ที่ผมอะทำไมผมจับหน้าโอ้โหหน้าแหก โอ้โห หน้าแหกเลยเหรอโอ้โหแม่งเอ้ยสร้างบาดแผลไว้ไอ้ลูกกระจอกพวกนี้เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะมันทำผมหน้าแหกโอ้โหแล้วก็ หน้าแหกยาวด้วยนะไหนเฮ้ยเชิงเทียนเชิงเทียนโอเค ไปเชิงเทียน เชิงเทียนกับเสื้อแดงมึงเตรียมตัวเลยนะครับผม เจอเชิงเทียนเข้าไปแทงเข้าไปทีเดียวนะครับเฮ้ยก่อนหมวกอำพรางหน้าแหกนะครับผมหมวกอำพรางหน้าแหกนะครับผมไปกันต่อจู้ เอ้ยหมวกแดงไม่เอาไม่เอาอะไรวะลองอู้ อะไรลองอู้เมื่อกี้ เสียงดัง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 จริงๆไปกันเถอะดาบมันยาวจัดใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกลับไปแก้แค้นเดี๋ยวก่อน เฮ้ยหอกวะ เฮ้ยหอกเฮ้ยหอกดีกว่าอ๋ออ๋อ แม่งเอ้ยเชิงเทียงตกใส่หัวนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผม ยังมีชีวิตยังมีชีวิต เชิงเทียนแม่งโหดจริงๆนะครับผมขนาดโยนทิ้งแม่งยังหล่นใส่หัวได้นะครับเกือบลงแล้วไหมล่ะนะครับผมไปกันต่อ นะครับผมไปกันต่อไปกันต่อ ไหนดูสิไหนดูสิ มาสิปรากฏตัวออกมาปรากฏตัวออกมา ไอ้เคียวไอ้เคียวจบเกมเลยจบเกมไว้ เอ๊ะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันหนักจังวะ
เอ้า เอ้า ผมแทงมันปะเมื่อกี้ผมแทงมันนะปุ๊บ แล้วก็ ภาพดับปึ๊บ มองทันไหมเมื่อกี้ผมตายใช่ไหม เมื่อกี้ผมตายเพราะว่า <laughs> ตายเพราะอะไรวะ
ไวจัดแดด
โอ้ยผมตายเพราะอะไร ช่างเขาเรียกว่าตายแบบไม่รู้ตัวนะครับผม โอ้โหตายแบบไม่รู้ตัว โอ้โหเคี้ยวเคี้ยวหูเคี้ยวเคี้ยวหูเหรอ หูดับไปเลยเหรอ โอ้โห
มาโดนเคีย
ถอยมาโดนเคี้ยว <laughs> ไอ้เคียวไอ้เคียวนี่ต้องพุ่งอย่างเดียวห้ามถอยอะเนาะโอ้ยตายเด้อ โอ้ไปกันต่อไปกันต่อ โอ้ยอะไรวะ โอ้ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจดูนะครับผมคนเล่นยังไม่ตั้งใจเล่น <laughs> ไอ้ตายเถอะเอาไปชกมวยดีกว่านะครับผมมีอะไรทำนะครับผมรังแกคนอ่อนแอดีกว่านะครับผมมาเข้ามาให้น้อง พี่รู้น้องกระจอกนะครับผม ปั๊บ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  เป็นไง เฮ้ยปั๊บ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 ไปคนต่อไปคนต่อไป เพื่อความว่องไวมาเข้ามาทีละโกเห็นเลือดนี่ไหมไม่ใช่เลือดผมนะเลือดศัตรูตัวเมื่อกี้เนี้ยเข้าใจไหมเข้ามาดิไม่ต้องกลัวพี่เป็นแชมป์พี่เป็นแค่ราชานรกเองเข้ามาดิ เข้ามาดิ นั่นเนี่ยนั่นเนี่ยไม่เข้ากูเข้าแล้วกัน ปั๊บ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  ช้ำในช้ำหนองปั๊บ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 เรียบร้อยจบ หมัดไวมากใครมองทันนะครับผมใครมองทันแปลว่าไม่ธรรมดานะครับผมไม่ธรรมดานะครับผมโอ้โหเลือดตรงนู้นเลือดตรงนี้ไม่หายไปด้วยนะ มา
ซ้ายเทวดาขวาซาตาน
มา มา เอาซ้ายซ้ายเทวดาขวาสตาร์ซ้ายเทวดา ซ้ายเทวดาขวาสตาร์ซ้ายเทวดาเรียบร้อยเรียบร้อย ไวจัด
หมัดยก
มา
ยึดมัน
ไอ้นี่ก็ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเข้าฮุกในฮึบต่อยต่อยต่อยเฮ้ยระวังระวังระวังของมีคมฮึบฮุกวงในต่อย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 กัดคอต่อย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  ต่อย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 โอ้ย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 เซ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 โอ้ยเซเซเฮ้ยอย่าอย่าอย่า บิกูบิกูบีบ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 ใส่มันบีบบีบใส่หน้ามันบีบใส่หน้ามัน บีบบีบใส่หน้ามันบีบใส่หน้าต่อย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  โอ้ยเดี๋ยวกูรักษาแผลก่อนอ้าว เฮ้ย
สูเพื่อเป็นราชาชูรส
คา เม คา เมฮ่า มัวแต่เล่นไงล่ะไม่เอาจริงสักที ราชาชูรสนะครับผมไปกันต่อราชาชูรส ชูรสชูรส ไอเตี้ยลงหน่อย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  ต่อให้มันต่อให้มันนะครับเกมพลิกเล็กน้อยครับนักคน
เล็กน้อย
ใส่เตียก ไปแก้แค้นหนูเดี๋ยวเอาให้ยับเดี๋ยวเอาให้ยับไอขวานนั่นอะ ไอเอาลูกกระจอกมันก่อนเอาลูกกระจอกมันก่อนเอาลูกกระจอกมันก่อน เอาลูกกระจอกลูกกระจอกลูกกระจอกมัน ลูกกระจอกเอ้ยโอ้โหอีโต้มึงก็ใหญ่ซะด้วยมึงก็ใหญ่ซะด้วยงางเจอเอาเจอเล็กหน่อยมึงเจอเล็กหน่อยเป็นไงมึงเจอเล็กเจอเล็กไหมเจอเล็กไหมเจอเล็กหน่อยอเล็ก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 ฟัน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 มึงเจอไหมมึงเจอมีดมีดมีด แทงแทงเล็กแทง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 เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเป็นไงเล็กสั้นขยันซอยนะครับผมพูดคำเดียวว่าแทงไม่ยับ แทงแม่ยับแม่ยับนะครับผมรีบจบรีบจบนะครับผมมา ซ้ายดารา ซ้ายดาราขวาเทวดาซ้ายก็ดาขวาเทวดาซ้ายเทวดาขวาเทวดาซ้ายเทวดาเรียบร้อยจบ ไปบอสมากูกลับมาแล้ว เมื่อกี้มึงทำกูไส้แตกใช่ไหมปั๊บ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  ไส้แตกอีกแล้ววิชาแยกล่าง เอ๊ะมันเก่งขึ้นหรือเปล่าวะกดแทงยังไงครับกดตัวแอดนะครับผม กดตัวแอดกดตัวแอดข้าง spacebar อะนะครับผม เอาวะไปกันต่อไปกันต่อ ไอ้มันมาหลายรอบแล้วไอ้ ต่อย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 รอบนี้มามัดรอบนี้มัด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 โหดมัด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 โหดอะไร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 ถูกแตกต่อยต่อยหน้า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 เอาดิเอาดิมาเอาเชิงเทียนไปกินเอาเชิงเทียนไปกินเชิงเทียนไปกิน อย่าเชิงเทียนไปกินเรียบร้อยจบทุกตัวมา เอา โอ้โหเป็นโดนชนเทียนบาทเรียบร้อยเอาว่ะเอาว่ะเรานี่มันคิงชาร์จจริงๆนะครับผมบอกว่าระดับอัลฟานะครับผมระดับอัลฟาอึ๊บ เออต่อยเอาดิต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวา เตะแม่งเลยไปกันต่อมา กลับมาอีกแล้วขึ้น stream นานหรือยังครับตั้งแต่ 15:00 นะครับผม 15:00 น่าจะชั่วโมงครึ่งแล้วเนาะป๋า จับมัน จับมันโอ้ยหมอรอบนี้ขอหาหมอก่อนหมอเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่มึงฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเดี๋ยวไปตบลูกกระจอกก่อนเดี๋ยวขึ้นมาใหม่อย่า ปั๊บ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 ลูกชนะมันไม่ชนะหัวหน้ามึงเก่งจังวะหัวหน้ามึงเก่งจังวะหัวหน้ามึงเก่งจังวะเดี๋ยวนี้มันเก่งเดี๋ยวนี้มันเก่งเดี๋ยวมันเก่งได้ เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้เอาใหม่รอบนี้เอาใหม่มา กูคว้างกูจะหลบมาเดี๋ยวกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงเจอนี่ มาคว้างไปเอาดิเอาดิ โอ้ยแม่งเอาขวานจาม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเซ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 เล็กน้อยฟึบหลบปั๊บปั๊บ จับจับ จับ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 โอ้โหได้เตะแม่งเลยเตะแม่งเลย เตะใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮียใจเย็น จับต่อยต่อยต่อยจับจับจับก่อนต่อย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 เฮ้ยจับพี่จับเฮียจับเฮียจับจับต่อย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 รู้เก่งรู้ว่าเก่งรู้ว่าเก่งรู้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 เก่งเก่ง ขวานหลุดมือแล้วดิขวานหลุดมือเฮ้ยเตะเอาดิเอาดิเอา ขวานทิ้งไปเอาทิ้งผิดทางนะครับผม ขวานทิ้งไปขวานทิ้งไปเอาเนี่ยใส่นวมก่อนใส่นวมก่อนมาอะไรอาวุธใหม่เหรอเอาดิอาวุธใหม่ไม่มีนวมเอาดิเอาดิตีตีเหรอตีตีเหรอดิเอาดิมุดใหม่มุดใหม่มุดใหม่ มือกูนี่มันเอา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 ดิเอาดิเอาต่อย เอ้า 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 ตายได้เหรอ อ๋อ Fatal Error โถ่เอ้ยนึกว่าตายที่ไหนได้นะครับผมหลุดนี่เองนะครับผมหลุดนะครับผม
ตุย
เกมหลุดเกมหลุดเกมหลุดผมไม่ได้ตุย
หมออ
พับตัด พับตัดพับตัด โอ้ยเกมไม่สมบูรณ์เลย พี่กำลังมันน้องทำกับพี่อย่างนี้ไม่ได้ ปูดปาดเลยขอบคุณครับขอบคุณครับเอาเกมค้างเลยทุกคนให้ตายเถอะนะครับผมอ่ะ ยาวเลยทีนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หมออ
หมอหมอหมอ โอ้ย นะครับผมจบเลย